Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เข้มเว่อร์ เจ้าหน้าที่ห้ามบิ๊กข้าราชการและสื่อนำปากกาเข้าใกล้บิ๊กตู่ อ้างของแหลม หวั่นอันตราย ขณะลงพื้นที่พบชาวบ้านใกล้สกลนคร ท่ามกลางเจ้าหน้าที่อารักขา เมื่อเวลา 14:45 น.วันที่ 15 มิถุนายน 2565 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะ เดินทางถึงวัดป่านาคนิมิตร ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนตามต่อมานายกรัฐมนตรีได้เข้าสักการะพระธาตุเชิงชุม พร้อมรับชมและรำตามชาวบ้านในการแสดงฟ้อนภูไทยในเพลงวิถีชาวนา จากนั้นได้ออกมาพบกับประชาชนที่รออยู่บริเวณด้านข้าง พร้อมกับถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง ผู้สื่อข่าวรายงานถึงบรรยากาศโดยรอบพระธาตุเชิงชุมว่ามีการตรึงกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารทั้งในและนอกเครื่องแบบกระจายโดยรอบพื้นที่ประจำทุกตรอกซอกซอย พร้อมกับตั้งด่านปิดทางเข้าออกทุกช่องทาง และตั้งกล้องวงจรปิด CCTV Mobile เพิ่ม 4 ตัว ซึ่งเป็นเหมือนกับทุกๆจุดที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ มีการตรวจบุคคลอย่างละเอียด และใช้ระบบการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด แม้แต่ข้าราชการระดับสูงบางคนยังถูกตรวจค้นกระเป๋า และไม่อนุญาตให้นำปากกาเข้าไปในสถานที่ที่นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามงาน โดยระบุว่าเป็นวัตถุในลักษณะของแหลมอาจเป็นอันตรายได้ รวมทั้งสื่อมวลชนบางคนก็ถูกตรวจค้นจนต้องอธิบายว่าถ้าไม่มีปากกาแล้วจะให้ทำงานอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ